พูดถึงเมืองทองน้องนึกถึงอะไร Impact Arena หรือทีมฟุตบอลใหญ่ แต่ส่วนตัวละพี่พี่นึกถึงมหาลัย
มหาลัยอะไร
ก็ศิลปากรไง ที่นี่เป็นตึกแบบ stand alone เปล่าเปลี่ยวเดียวดายแต่ก็ feel like home พื้นที่กว้างขวางแบบตะโกน
ที่นี่นะเหรอ
เฮ้ทันเดอโดคือก็อย่างว่าตึกมันเดียวดายเดินแป๊บก็เจอไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนจะหาย ตกแต่งภายนอกสังกะสีแบบมีสไตล์ เอ้ย ไม่ใช่ มันคือดีไซน์
เอาพี่ แล้วศิลปากรเมืองทองอ่ะ สรุปมีดียังไงอ่ะ
เอามา มาฟัง เรียนที่นี่ก็ล่มลื่นเหมือนอยู่บ้านต้นไม้ใบหญ้ารวมถึงน้ำบาดาล อาหารอร่อยเพราะมีอยู่หนึ่งร้านได้ข้าวก่อนใครเพราะสั่งไว้เมื่อวาน คาเฟ่ก็มีเฟรนช์ฟรายก็อร่อยแต่ลุ้นหน่อยนะเพราะของหมดบ่อยๆ ส่วนที่พักผ่อนก็มีให้เลือกไม่น้อย แอร์ฉ่ำทุกห้องไม่ต้องกลัวเหงื่อย้อย อยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวจะ homesick
พอพ่อแท้ๆก็คือป้าเองกิบ
นิเทศศิลปากรมีคอนเทนต์เป็นสิบทำหนังโฆษณาหรือบางทีก็เป็นคลิป อีกอย่างหนึ่งคือพวกเรามีส่วนกลางคือห้างข้างๆ ชื่อว่าคอสโมบาซาดูหนังกินข้าวคุยงานหรือนินทาก็ทำได้หมดไม่มีกำหนดเวลา ข้อดีเยอะขนาดเนี้ยอยากเข้าแล้วดิ
เหอะไม่อ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่ก็พูดข้อดีไปตั้งเยอะแล้วนะเมื่อกี้พูดจนเจ็บลิ้นแล้วเนี่ย
นี่ดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดีแล้วที่มออื่นอ่ะเขามีแบบนี้ไหมล่ะ
เออ ก็จริงของพี่ แต่ขอรู้ข้อดีอีกสักหน่อยได้ไหมล่ะ
แต่ต่อไปอ่ะมันจะเข้าฮุกแล้วนะพร้อมฟังปะล่ะพื้นที่ดีๆใครมาก็ผ่อนคลาย
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
สังคมก็ดีทำตัวสบายๆ
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
ผูกพันแบบคนสนิทแบบมิตรสหาย
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
มหาลัยดีๆของเด็กมีสไตล์
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง ถ้าผมมาเรียนที่นี่ แล้วต้องปรับตัวยังไงอะ
โอ้ยไม่ต้องปรับตัวหรอก น้องๆที่มาจากต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวกันปรับตัวหรืออนาคตจะดับใช้ชีวิตชิลๆแต่แทบไม่ได้หลับเพราะงานเยอะมากทำงานแบบสับแต่แลกมาด้วยประสบการณ์เน้นๆทั้งเรียนทำงานส่งประกวดและเล่น
ใช้ชีวิตตามใจอยากจะเป็นอะไรก็เป็นทุกคน support แบบ ten out of ten
เป็นไงอ่ะน่าเรียนนะดิ
เออ น่าเรียนก็ได้
ใครยังไม่รู้เมืองทองมีศิลปากรนะที่เนี่ยเรียนนิเทศถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนแปลกแล้วให้ลองมาเรียนที่นี่ดูก่อนอาจจะปกติก็ได้เก็บที่นี่ไว้เป็นตัวเลือกในใจด้วยนะจ๊ะ พื้นที่ดีๆ ใครมาก็ผ่อนคลาย
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
สังคมก็ดีทำตัวสบายๆ
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
ผูกพันแบบคนสนิทแบบมิตรสหาย
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง
มหาลัยดีๆ ของเด็กมีสไตล์
ศิลปากรมีอยู่ที่เมืองทอง